สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะไปทำธุระนะคะ มีธุระนะคะไปทำที่กรุงเทพนะคะนะก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็ค่อยไปเจอกันนะคะ ว่าจะไปที่ไหนมั่งอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันนะคะ ค่ะในช่วงที่รอเช็คอินเข้าไปข้างในนะคะเราก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ ภายนอกบริเวณสนามบินนานาชาติขอนแก่นนะคะบรรยากาศนะคะ คนก็กำลังทยอยมานะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ค่อยไปเจอกันที่กรุงเทพนะคะ บรรยากาศก็ให้ดูไปประมาณนี้ก่อนนะคะคนก็กำลังเดินไปเดินมา ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกอยู่นะคะ ยังไม่ได้เช็คอินนะคะ ก็ต้องรออีกนะคะ น่าจะอีกประมาณ 20 หรือ 30 นาทีนี่แหละค่ะนะคะ บริเวณนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาแล้วนะคะ พนักงานก็กำลังเตรียมการนะคะ เช็คความพร้อมนะคะ เพื่อที่จะเปิดเกตนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ไปขึ้นเครื่องนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นของการบินไทยนะคะ อยู่เกต1นะคะ ถึงค่ำแน่เลยเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวก็ยังไงก็ไปเจอกันที่สุวรรณภูมินะคะ แดดร้อนมาก เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องกันค่ะ แล้วก็จะเดินเข้างวงช้าง มโนพูดไง
Note and marked and secure with British staff. หายใจตามปกติสวมหน้ากากไว้จนกว่าเราจะเลิกใช้เมื่ออากาศภายในเครื่องบิน
เออวันนี้แบบ วันที่หล่อนไปนั่งกระจกมันไม่มีรอยขูดข่วนอะไรลายนะ
คืนสู่สภาพปกติแล้ว Breathe normally until your white jacket is no longer needed.
ก็เขาต้อนรับนางเอกสาว
Emergency exit เครื่องบินลำนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด
เดี๋ยวให้มันพ้นตรงนี้ก่อน
8 ทางและสังเกตได้จากเครื่องหมาย exit โดยอยู่บริเวณด้านหน้า 2 ทางบริเวณปีกเครื่องบินอีก 4 ทาง และบริเวณด้านหลัง 2 ทาง
มีลำเดียวใช่ไหม
There are eight emergency exits on this aircraft marked with exit signs.
อืม ก็ถ่ายไปเลย
ไม่เดี๋ยว จะเพราะว่ามัน
The two exits are located in the front, four wings and two
ตัดต่อคลิปหนึ่งแล้ว1 นาทีเราก็เดินทางมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เราก็จะไปรอรับกระเป๋านะคะเดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ หลังจากลงเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปรับกระเป๋านะคะเดี๋ยวตามมาเลยนะคะอย่าเพิ่งปิดนะมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ อยู่ที่ชั้นน่าจะเป็นชั้นที่แบบว่าเราลงเครื่องมาแล้ว ก็มาหลายรอบแล้วก็ไม่เคยมีโอกาสแบบว่าได้รีวิวให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยนะคะ ตามกันไปเลยกลัวดอกเลย จะไปตรงจุดนะคะที่แบบว่ารับสัมภาระนะคะ เราลงเครื่องแล้วนะคะ เราก็จะไปตรงจุดรับสัมภาระเลยนะคะเราก็จะไปอีกอยู่ตรงช่วงนะคะก็จะมีทางบอกนะคะเดี๋ยวก็จะไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็เคยมาบ่อยแล้ว แต่ว่าไม่เคยมีจังหวะแบบว่า ได้แบบว่ารีวิวให้ FC ดูนะคะ เตรียมไว้เลย เนี่ยแหละค่ะบรรยากาศก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะ แตกต่างจากอยู่แบบ ตามธรรมชาติตามบ้านนอกเรานะคะ ในเมืองก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มา นี่นะคะก็มาถึงแล้วนะคะ จุดรับสัมภาระนะคะ มัวแต่นั่งเมามอยกันเลยไม่รู้ว่าไปตรงสายพานไหนอะ นั่งเมาส์มอย นั่งเมาส์มอยแต่เรื่องของคนนะคะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย ขอนแก่น น่ะ เจอเลยรอบนี้ โอ๊ยก็ไปยืนรอนี่นะคะ รอรับสัมภาระมัวตั้งแต่แบบว่าบรรยายเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็เลยลืมฟังตอนที่เขาประกาศบอกตอนเครื่องลง แล้วก็ได้มาเดินหา ใช่ตรงนี้ไหม นี่นะคะ เราก็จะมารอรับอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นั่งมาตอนเครื่อง อ่ะ landing อ่ะ ไม่ได้ฟังนะคะ ว่าเขาประกาศว่าอะไร มัวแต่เมาส์มอยกันยักยักแยกแยกก็เลยแบบว่าเมาส์มันไงมันก็เลยแบบว่าไม่รู้เลยว่ามาตรงไหน แต่ก็มาเดินดีรอบนี้แบบว่าเจอเร็วนะคะนะ ก็นั่งรอรับนะคะ โอ้ยถึงกรุงเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะพาไปที่ไหนนะคะ